แหม สวัสดีครับ อ่า วันนี้มารีวิว คาโบ เอ้ย คาบู เคเลียมนะครับ ปากสามสิบ จากจีนนะฮะ กับท่อ อ่า ไดธรรมดานะครับ มาฟังเสียงกัน รีวิวเสียงนะครับ ฟังเฉพาะเสียง เอาถือ เดี๋ยวมือบัง เดินเบานะครับ มาฟังเสียงโหดๆ บูปีนะครับ เสียงเดินนิ่งๆ